จังหวัดร้อยเอ็ด เปิดการอบรม Pink Room for Children รุ่นที่ 2 ประจำปี 2568 เสริมเกราะคุ้มครองเด็กอย่างเป็นระบบ วันที่ 25 พฤศจิกายน 2568 เวลา 13:30 น. ณ ห้องประชุมชั้น 1 โรงแรมเอ็มแกรนด์ จังหวัดร้อยเอ็ด นายชัชวาลย์ เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด มอบหมายให้ นายพิชยา ตุระซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานพิธีเปิดโครงการ Pink Room for Children ประจำปี 2568 รุ่นที่ 2 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้ทรงคุณวุฒิ เครือข่ายภาคีด้านสวัสดิการเด็ก ตลอดจนบุคลากรทางการศึกษา และแกนนำเยาวชน เข้าร่วม ประเทศไทยขับเคลื่อนงานคุ้มครองเด็กภายใต้วิสัยทัศน์ เด็กทุกคนอยู่ดีมีสุข ปลอดภัย ตามยุทธศาสตร์การคุ้มครองเด็กแห่งชาติ พ.ศ. 2560 ถึง 2564 ซึ่งเน้นระบบคุ้มครองเด็กแบบเชิงรุก เชิงบูรณาการ พร้อมสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยในครอบครัวชุมชน และสังคม บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดร้อยเอ็ด ได้ให้ความช่วยเหลือเด็กและผู้ประสบปัญหาทางสังคมกว่า 1,250 ราย ในปี 2567 หลายกรณีเป็นเหตุเร่งด่วนภายใน 24 ชั่วโมง จึงจำเป็นต้องสร้างเครือข่ายแกนนำในพื้นที่ เพื่อเพิ่มศักยภาพการคุ้มครองและสวัสดิการเด็กอย่างทั่วถึงและยั่งยืน Pink Room for Children ในสถานการศึกษาและศูนย์เด็ก เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการคุ้มครองเด็ก เพราะช่วยให้เกิดกระบวนการดูแล สงเคราะห์และส่งต่อช่วยเหลือเด็กอย่างเป็นระบบ สอดคล้องกับทิศทางพัฒนาคุณภาพชีวิตของจังหวัดร้อยเอ็ด ปี 2566 ถึง 2570 ที่มุ่งดูแลคนทุกช่วงวัย โครงการ Pink Room for Children รุ่นที่ 1 จัดขึ้นตลอดทั้งวัน พร้อมกิจกรรมมอบเชิงปฏิบัติการ การให้ความรู้ด้านสวัสดิการเด็กและการเสริมพลังให้เยาวชนเป็นแกนนำด้านการคุ้มครองเด็กในชุมชนต่อไป สำหรับโครงการ Pink Room for Children ประจำปี 2568 มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างกลไกสวัสดิการเด็กและเยาวชนอย่างเป็นรูปธรรม พัฒนาศักยภาพบุคลากรที่ทำงานด้วยด้านเด็กและเยาวชน รวมถึงเสริมความเข้าใจเกี่ยวกับระบบสวัสดิการสังคมที่ถูกต้อง รุ่นที่ 1 มีผู้เข้าร่วม 100 คน ประกอบด้วยแกนนำเยาวชน อายุ 16-18 ปี จำนวน 25 คน และบุคลากรทางการศึกษา 75 คน รวมถึงโรงเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คมกฤช พวงศรีเคน ข่าวภาค จังหวัดร้อยเอ็ด ภูวนัท แสงงาม PP News Thailand รายงาน